เอามาพี่น้อง พามาดูไอ้แดด ดูบรรยากาศนี่จ้ะ แล้วก็มีเรือท่องเที่ยวลงมานี่พี่น้อง ไม่หวัดดีแล้วลืมไป ไม่ได้หวัดดีแล้วแหละ ที่พาอะไรมีแดดมานี่ ก็เนี่ยจ้ะ ผักบุ้งกับผักชี อันนี้ตัดผักบุ้งก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ผักบุ้งงามงามพี่น้อง มาช่วยกันเก็บผักบุ้งเด้อ เป็นความภาคภูมิใจที่เรามาอยู่ต่างแดนมาได้ส่ำนี้จ้ะ เพราะว่ามาปลูกในบ้านเนาะ ปลูกจนหลานชายบอก พ่อกับแม่ก็ พ่อ แม่ แม่ปลูกอะไร เลี้ยงสัตว์นี่ <laughs> เลี้ยงแมลงนี่จ้ะ นี่ตัดอย่างงี้พี่น้อง นี่ดูวิธีตัดเลยจ้ะ เพราะว่ามันกำลังจะขึ้นใหม่ เอ้ย ชี้นี่ชี้ นี่มันจะขึ้นใหม่อย่างงี้แหละ เราจะตัดเลี้ยงไว้กินทีหลังเนาะ เราก็ตัดประมาณนี้ โอ้ย จีล่มก็แหละ จะไปตัดส่ำไหนก็ดูไปก่อนเลยเด้อ เอาประมาณที่เองทำได้เนาะจ้ะเนาะ มันไม่มากแต่มันก็ภูมิใจพี่น้อง นี่ก็เริ่มแก่เลยนี่ เอาใส่ตะกร้าไปก่อนพี่น้อง โอ้ย หมวกกัน คนเป็นภูมิแพ้ก็ต้องนั่นจ้ะ นี่ ตัดไปทางนี้ก่อน ตัดเผื่อไว้ไอ้อันขึ้นใหม่จะได้กินอีก ไอ้ลูกชายถ่ายคลิปให้ ถ่ายกล้องให้ ถ่ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็ภูมิใจนะ ที่เองปลูกได้ในบ้านเนาะ เป็นมะลงแมลงที่หลานชายตื่น จ้ะพี่น้อง งามคักไหม ความภูมิใจ ภาคภูมิใจของชีวิตต่างแดน ผักในบ้าน นี่จ้ะ โอเค
ผักบุ้งปลูกเองงามงามพี่น้องเอ้ย ภูมิใจ ทำกินเองได้
มาเด้อจ้า อันนี้ยีตัดผักชี ตอนนี้มาช่วยย่าดาตัดผักชีกันจ้า นี่งามไหม งามคักเนาะ เอาเก็บตัดกัน มันใหญ่ มันเฒ่าเลย ที่ปลูกผักชีนี่ก็ในบ้านเด้อจ้าพี่น้อง เห็นไหมนาย ใกล้ๆ ตาไม่เห็นเลยจ้าพี่น้อง เอียงๆ กันนี่ โอ้โห ลากกันเด้อ โอ้ย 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 ขาดหมด นายมือใหญ่ถ่ายเอง ตัดถ่ายเองดีกว่าไหม เอา แม่จะทำไงจริง ดึงออกก็ขาดหมด พี่น้องเอ้ย มันพันกันในนี่จ้ะ นี่
ลวกแล้ว
ลวกเลยนี่ ไปล้างเอานี่
Yeah.
นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เอาหัวจุ่มอีกก็ได้ไหมคะ
ระวังตะหนิว
<laughs> มันไม่ถนัดนี่แหละ ตามไม่เห็นหน ยิ่งก็แสงแดดสะท้อนกันนี่อีก นี่จ้ะ ที่นี่ก็เหลือกระถางเปล่า วางเปล่านี่ แล้วก็ทิ้งไว้งี้แหละ ย่าดายังไม่ทันปลูกดอกเด้อจ้ะ ที่ไปเที่ยวกันกลับมาก่อนค่อยวางแผนกันยังไง เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว งามมานี่กระถางหนึ่งปลูกในบ้านก็พอได้กินเด้อพี่น้อง ความภาคภูมิใจของตัวเองที่ปลูกในบ้าน เห็นหลานชายบอกว่าแม่เลี้ยงสัตว์ในบ้าน <laughs> นี่งามงามงาม ผม จิประมาณนี้แหละจ้ะ ใส่พริกเข้าไป นี่แหละชีวิตต่างแดนพี่น้องแก้เหงาได้ มันจะเป็นยังไงดอกแต่ว่าก็ปลูกนิดๆหน่อยๆพอได้แก้เหงาเนาะจ้ะเนาะสวยไหม เดี๋ยวเจอกระถางนี่อีกทีนี่ เดี๋ยวขึ้นมาตั้งนี้ นี่กระถางที่สอง นี่ก็เสร็จไปอีกกระถางนึงจ้า ปิดก่อนทีนี้ แม่จะไปตัดโตแม่ย่ามันมี นี่จ้ะพี่น้องที่พักเราได้วันนี้นี่พักกระถางหน่อยนึงก็ได้เลย ถางเขาอยู่นี่ อันนี้ให้ดูด้วยจ้ะทีหลังเราจากตัดแล้วเราก็จงไว้งี้แล้วก็รดน้ำพรวนดิน ให้ นั่นคือเก่าเขาก็จะขึ้นมาใหม่อีกนี่เขาก็จะขึ้นมาใหม่ก็กินได้ตัดกินเขาดูในคลิปที่เขาบอกว่าได้กินประมาณ3 รอบ นี่ขึ้นใหม่แบบมานี่จ้ะ นี่คือตัดแล้วนี่คือตัดได้บุ้ง นี่จ้ะ ลองทำกินดูเด้อจ้ะชีวิตต่างแดนทำกินไปว่าอยู่ในบ้านเราไม่มีพื้นที่เราก็ทำพอได้แก้เหงาพอได้กินแค่ฉุกเฉิน เห็นแล้วนี่ ลูกเหนื่อยๆมากับพ่อได้ให้ลูกกินนี่ความภาคภูมิใจจ้ะ เราไม่มีพื้นที่เราก็ทำได้เนาะจ้ะเนาะ โอเคละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลูกเขาด่วนพาลูกชายเข้าไปซื้อของเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้คือดอกฟันสิงโตด้วยจ้ะพี่น้องเห็นดอกสวยๆเลยเก็บมาฝาก เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งดอกไม้ประดับบ้าน เป็นทั้งไอ้ผักให้กินดอกสีเหลืองๆสวยๆขึ้นตาม ป่าหญ้าป่าอะไรเนี่ยขึ้นตามสวนดอกไม้บ้านย่าดาวเด้อจ้ะ